เวทีค่อยถ่ายอีกทีนึง
อ๋อครับผม
เดี๋ยวจะเสียเวลาเดี๋ยวจะจับเวลาไม่ทันเพราะว่าพี่พีทเตรียมมาแจกจักรยานอยู่กันบ่
อ๋อนี่มืออาชีพ คุณยายอ้อขามืออาชีพค่ะ
คุณยายอ้อขา
มืออาชีพค่ะนี่คุณยายอ้อขามืออาชีพกว่าค่ะ สีส้ม
คุณยายอ้อขามืออาชีพค่ะ
แถวสั้นลูกไปต่อเลยไปต่อเลย ไปต่อนะ
วันเขา
วันของเขาวันของเขา
วันของเขาวันนี้นะทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กๆนะวันของเขาวันนี้ เดี๋ยวนะ คุณยาย คุณยายอ้อขา
น่ารักมากหล่อมากขาวมากชมพูมากเด็กมากเลิศมาก
สีเหลือง
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ที่ซุ้มของคุณแก้มบุ๋มและก็คุณพีทนะครับเรามีอุปกรณ์การเรียนแจกให้นะครับ
หล่อสุดๆค่ะขาวอมชมพูหน้าเด็กตะมุตะมิมาก
มีไอศครีม มีลูกชิ้นนึ่งนะครับมีน้ำส้มเกล็ดหิมะ
ตะมุตะมิพอไหม
รู้สึกว่าจะมีขนมโดนัทด้วยนะครับจากแฟนคลับพี่พีท
double เลิศคูณพันค่ะ
กับคุณแก้มบุ๋มนะครับต่อแถวยาวๆมารับกันได้เลยนะครับ
<laughs> วันนี้วันเด็กแต่ไม่ได้ดูเด็กเลยนะดูอย่างอื่น
ยายอ้อขาตอนนี้ยายอ้อสังเกตเห็นถุงก๊อบแก๊บไหม เริ่มห้อยใส่แขนแล้วนะคะยายอ้อขา
หล่อค่ะหล่อที่สุดในปัตตภีแล้วแหละ
แถวต่อแถวเรียงหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ รับของเล่นไม่ใช่อุปกรณ์การเรียน
จัดงานที่บ้านเอื้ออาทรบางพลีใหม่โครงการ4ค่ะ ใช่ น้องโมเดลก็น่ารักมากเลย เรียบร้อย
หมดแล้วเหรอภาษา โอ้โห หายไปในพริบตา เข้าไปเจียวหมดแล้ว
ใครปะ มีอาจารย์เหรอ
นี่
ยายจัน
ปู่เจนกับแม่ลี อยู่ข้างหลัง ไอ้คูซีฟมาชัดไหม
ใช่ล่ะ
ความหล่อ
พี่พีทคะพี่พีทตอนนี้คิวยาวถึงเต็นท์ฝั่งนี้แล้วนะคะ พี่พีทคะคิวยาวถึงเต็นท์ฝั่งนี้แล้วนะคะ
เฮ้ยอย่ากลัวพี่พีทพี่พีทเขากำลังติดแฟนคลับเขา
แหมขอแซวหน่อยนึง ขอแซวหน่อยนึง ไหนคนสุดท้ายอยู่ไหนแถวพี่พีทอยู่ไหน ยกมือ โอ้โห
บ้านเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีโครงการ 4 ค่ะ
ไอศกรีมครับตกวันนี้เป็นไงเหรอฮะ
ตอนนี้ยังไม่สนใจไอศกรีมตอนนี้สนใจพี่พีท
นี้ บอกบุญกันก่อน
ฮะ
บอกบุญกันก่อนวันที่ 25 มกราคม
อ่ะ
วันที่ 25 มกราคมนะครับเป็นวันสมโภชศาลาอังคหลวงพ่อบ้านแหลมของเรานะครับครบรอบ1
ค่ะ
ปีแล้วนะครับในวันจันทร์เราจะปิดรอบ
อ่าฮะ ค่ะ
พื้นที่ปิดพื้นที่เพื่อจะปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับแต่วันที่
ค่ะ
25 มกราคมเราจะมีสมโภช
ค่ะ
เราจะมี
จบไห
ตอนกลางวันนะครับเราจะมีทำบุ
อ่ะ ที่นี่วันไหน
ญนะครับตั้งแต่เวลา 10:09 น.เป็นต้นไป
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับกลางคืนเราจะมีสมโภช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีดนตรี
อ่าฮะ
มีรำวง
อ่าฮะ
มีจกไห
ไฮไลท์ของเราคือจบไห
ครับใครที่ได้คาโบนาร่าไปรอบปีที่แล้ว ปีนี้กลับมาแก้ตัวใหม่
กลับมาแก้ตัวใหม่
คาโบนาร่าเราไม่เอามาแล้วเราเอามาใหญ่กว่านั้น
เรามีพาสต้า
เรามีพาสต้านะครับ เพราะมันตอนนี้ของรางวัลเรามี500กว่าชิ้น พันชิ้นแล้ว
พันชิ้นแล้ว
1,000 ชิ้นแล้วเรากะจะให้ถึง
ค่ะ
5,000 ชิ้น
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเรามีแค่ 2,000 ชิ้นเอง
ใช่อันนั้นพ่อครัวไม่บอก
นะครับเราจะให้ถึง 5,000 ชิ้น
ค่ะ
นะครับ กับการจดหมายไว้ใจที่สุดตู้เย็น
ว่าอย่าดูในด้อมเหมือนกัน เห็นตัวเองไลฟ์อยู่
โอ้โห
เหมือนเดิม
เลยลงมา
อ่า
ปีแล้วติดใจว่ามีคนวางบ่อ
ใช่อันนี้แหละดูอยู่เมื่อกี้
อ่า
มาเอาตู้เย็นเราไป
ดูอยู่ในด้อม
ปีนี้อยากให้เป็นบ้านอื่นเอาของเรา
นะครับ อยากให้เป็นบ้านเราได้ของขวัญในบ้านเรานะครับ
อ่าฮะ
ตัวเองเป็นเจ้าของเพจเหรอ
สมโภชกันนะครับแล้วก็
ดูของตัวเองประจำเลย
ทำของรอบบ้านเราเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
พักอยู่ไหนกันเนี่ย
รอบของเราเหมือนเดิมเนาะ
เซ็นทรัลบางนา
สมโภชเราเหมือนเดิมทำเหมือนปีที่แล้วเลยมาสนุกด้วยกัน
เมื่อกี้ดูตัวเองไลฟ์สดไงก็ว่าพี่พีทมาแล้วก็เลยลงมา ไม่สบายด้วยแหละ
ให้บริจาคมาเราก็ได้เก็บปรับภูมิทัศน์ในเรื่องของการ
เราบอไม่มาเลยเนาะน่าจะกลัวติดเด็กๆ
ใช่
เท
ตัวเอง
ใช่
ปูน
ไม่สบาย นี่ก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าหลายวันแล้ว
แต่ เราก็กล่าวว่าจะ
จ้าไม่ไปไหนเลยจะตามติดเป็นเงาของพี่พีทไปทุกที่จนกว่าเขาจะกลับบ้านเลยค่ะ
อีกนะครับ ครับผม
เราก็ต้องการที่จะบุญที่จะมาปรับภูมิทัศน์ของเราอยู่
ตัวจริงหล่อกว่าในรูปอีกนะเนี่ย
ครับผมพี่เอ็กซ์กลับมาเหรอ
นี่กันนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ขอให้สวยขอให้รวย
ขอให้สวยขอให้
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เอาไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
สารพระ
กำลังดู
นัดหมายกันก่อนวันที่ 25 มกราคม
ครับ
มาสนุกด้วยกันมาลำวงมาเต้นด้วยกัน
อ่าฮะ
หรือใครถนัดเอาเก้าอี้ปิกนิกเก้าอี้แคมป์
อ่า ครับ
มานั่งชิลๆกินอะไรเย็นๆดูความ
อ่าฮะ
จริงค่ะในกล้องว่าหล่อแล้วนะตัวจริงหล่อกว่าในกล้องอีก
สนุกของบ้านเรา เหมือนเดิม นะครับมาสนุกด้วยกัน
ใช่
ค่ะ
มาลำวงมาทำบุญด้วยกันนะครับวันที่
ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ดู ไม่เคยเห็นตัวจริงกันเลย
25 มกราคม
วันที่12 ไอ้ว่าที่ว่าจะไปกินได้ไปไหม
นะครับ ขอเชิญ
ลงชื่อไปแล้วเหรอ ลงไม่ทันกับเขาเลย
เมียผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับวันที่ 25 มกราคมนะครับ
มาเหมาลำวงให้หน่อยนะคะ
ครับผมเมียผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่ ด้วยนะครับ
แม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่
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 แม่ ผู้ใหญ่นะครับก็ ขอเรียนเชิญผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ
พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้ 25 มกราคมมาทำบุญด้วยกัน นะครับ
ช่างก๊อฟครับช่างก๊อฟอยู่ไหมตอนนี้ต่อสายไฟพัดลมให้หน่อยครับ
ช่างก๊อฟ
ช่างก๊อฟพี่ช่างคันชิดครับ
ช่างก๊อฟช่างฟุ๊ก
ช่างปุ๊กครับต่อพัดลมให้หน่อยครับ
เนื่องจากว่า ช่างเอาพัดลมไปให้พี่พีทแต่ว่าพี่ต่อไฟให้
ต่อไฟให้ครับ ต่อไฟให้พี่พีทด้วยครับ
ต่อไฟให้พี่พีทหน่อย ก็สนุกสนานด้วยกันนะครับเดี๋ยวทานอาหารเสร็จเดี๋ยวเพิ่งไปไหนเรามาเล่นเกมกัน
ใกล้พอไหมคะ ถ้าใกล้กว่านี้ก็ต้นคอแล้วล่ะ
เรามาเล่นเกมสนุกสนุกด้วยกันนะครับมาแบ่งทีมกัน เราจะแบ่งทีมสี ส้มสีฟ้าสีชมพู มาเล่นเกมเอาสนุกสนุกกันนะครับ
ขอให้เขาทานข้าวก่อน
ทานข้าวกันก่อนนะ
เพราะว่าจะต้องไปพื้นที่ตรงด้านกลาง เดี๋ยวจากนี้หลังจากทานข้าวเสร็จพี่พีชจะมาแจกจักรยานก่อน
ครับผม
ช่างคันชิดครับ ทานข้าวเสร็จแล้ว
ไม่ครบ
โอเค ต่อไฟให้หน่อย
ตอนนี้เครื่องของพี่พีท แถวสั้นลงแล้วนะครับใครยังไม่ได้มาต่อแถวต่อเลย
ขอบคุณที่ยังไม่ได้นะลูกนะ ไม่วนนะคะไม่วนนะขอที่น้องที่ยังไม่ได้
หนูได้อะไรยังลูก ยังเลยเหรอ
ไม่ได้ต่อแถวลูก ขอคนที่ยังไม่ได้นะคะไม่วนนะคะลูกไม่วนนะ
ไปอยู่ที่อยู่ในตะกร้าเนี่ย ฝากจับซอฟเปิดเลยนะ ของขวัญที่วางอยู่ตรงนี้ตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเรามีคีย์บอร์ดเล็ก เนาะมีคีย์บอร์ดมี โต๊ะแต่งหน้ามีเลโก้ปืนก็ยังมีนะครับ ปืนยาวก็ยังมี มีครูนะอะไรครูเลอน้ำนะครับชุดทำอาหารด้วย ไอศครีม soft serve โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับตอนนี้แถวสั้นแล้วนะครับใครที่ต้องการนะครับ
แล้วเราไม่เด็กเรามาถ่ายด้วยได้ไหมอ่ะ
สามารถต่อคิวได้นะครับไอศครีม
ยืนถ่ายให้หน่อยได้ไหม
soft serve ของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ
เขาจะให้ถ่ายไหมล่ะเราไม่ใช่เด็กอ่ะ นี่ไงก็ต่อแถวสิพยายามรู้แล้วเด็ก
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ออกมาให้แฟนคลับถ่าย
รับเครื่องเขียนเสร็จเดี๋ยวมาต่อแถวอีกรอบหนึ่งนะครับเรามี เก็บน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับมีโดนัทมีขนมอีกนะครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ คุณแก้มบุ๋มนะครับคุณ พีทรวมไปถึงแฟนคลับด้วยนะครับเป็นกันเองมากๆโอ้โห เป็นกันเองมากๆนะครับต้องขอบคุณโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ต้องขอบคุณคุณพีทนะครับคุณแก้มบุ๋มนะครับรวมไปถึงพ่อเจนนะครับแม่ลีด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนบ้านเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีโครงการ4ของเรานะครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเจ๊กุ้ง ไอ้เนวถ่ายรูปกับเร็วถ่ายเร็ว เด็กดื้อ มาถ่ายกับพี่พีชหน่อยเร็ว เร็วมาถ่ายกับลุงพีชหน่อย โอ้ เอเนวเอเนวถ่ายรูปกับลุงพีชหน่อยเร็ว อ่ะเร็วเร็วเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ โอเคเลยค่ะ น่ารักอ่ะโอ้ยอิจฉาไอเนวอ่ะโอ้ยอิจฉาไอเนวจังเลยอ่ะมาเอาเลย อิจฉาหลานละ โอ้แถวยาวมาก แบตจะหมดแล้วเนี่ย
ทักทาย